สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับผม มื้อนี้ก็สิได้มาเว้ารายละเอียดของความหมายของปาฏิหาริย์สามอย่างที่พระพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสไว้ครับผม อย่างที่หนึ่งก็คือ อิทธิปาฏิหาริย์ ก็หมายถึงว่า ปาฏิหาริย์เกี่ยวกับการเหาะเหินเดินอากาศ หายตัวได้ครับผม อย่างที่สองก็คือ อาเทศนาปาฏิหาริย์ ก็คือปาฏิหาริย์แห่งการรู้เหตุการณ์ รู้จักเหตุการณ์ล่วงหน้าที่จะเกิดขึ้น หรืออ่านจิตอ่านใจบุคคลอื่นได้ อันนี้ก็เป็นปาฏิหาริย์อย่างที่สองครับผม ส่วนอย่างที่สามก็คือ อนุสาสนีปาฏิหาริย์แห่งคำสอนของพระองค์ ตัวนี้ก็คือ เป็นปาฏิหาริย์แห่งคำสอนของเพิ่น ไผได้ศึกษาคำสอนของเพิ่น จะทำให้คนเฮานี่ได้เข้าใจธรรมะ มีสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นที่ถูกต้องในคำสอนของพระองค์ ซึ่งจะนำพาไปสู่ความหลุดพ้น มีการปล่อยวางทางจิตทางใจของพวกเฮาได้ บ่มีการไปยึดติดในผัสสะในโลกทั้งปวง เห็นความบ่เที่ยงต่างๆในโลกทั้งปวง ทีนี้พระพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัส พระองค์ได้ตรัสไว้ว่า ในบรรดาปาฏิหาริย์ทั้งสามอย่างนี้ครับผม บ่ว่าจะเป็นอันที่หนึ่ง อิทธิปาฏิหาริย์เหาะเหินเดินอากาศ หายตัวได้ และอันที่สอง อาเทศนาปาฏิหาริย์ อ่านจิตอ่านใจคนอื่นรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ สองอย่างนี้ พระองค์เพิ่นว่าบ่ให้เฮามายึดติด บ่ให้เฮามาหลงในปาฏิหาริย์สองอย่างนี้ เพราะว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่บ่พาให้พวกเฮาหลุดพ้นจากกิเลสตัณหา ซึ่งมันจะส่งผลให้พวกเฮานี่ สัตว์ทั้งหลายนี่เวียนว่ายตายเกิดอยู่บ่สิ้นสุด แต่พระองค์เพิ่นให้มาใส่ใจเรื่องอนุสาสนีปาฏิหาริย์แห่งคำสอนพระองค์ ซึ่งจะเป็นตัวที่ทำให้เฮาเข้าใจในเรื่องราวของธรรมะของพระพุทธองค์ ซึ่งจะนำพาไปสู่ความหลุดพ้น บ่มีการเวียนว่ายตายเกิดอีกครับผม สาธุ สาธุ สาธุ